สวัสดีครับ วันนี้เรามีเหรียญหนึ่งบาท พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นำมาเสนอนะครับ จำนวนการผลิต น่าจะอยู่ประมาณที่สองร้อยยี่สิบสี่ล้านเหรียญประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นพระเศียรเล็กนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูเลยนะครับผม เห็นความแปลกหรือยังครับ เป็นพระเศียร เอียงนะครับ เกือบตรงครับ น่าจะเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นพระเศียรตรงนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหน มีเหรียญ พระเศียรตรง เป็นเหรียญหนึ่งบาท เป็นพระเศียรเล็ก ก็ถ้าใครมีแล้วก็อยากขายเนี่ย สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นพระเศียร ใหญ่ เอียงนี่ผมมีแล้วนะครับ นะครับ นะครับ ผมขอรับเอ่อเหรียญหนึ่งบาทพศไหนก็ได้นะครับ เป็นพระเศียรตรง แต่ขอให้เป็นพระเศียรเล็กนะครับผม ถ้าใครมี อยากขายก็ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม อันนี้ผมก็เพิ่งได้มาใหม่ๆนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ ผมดูผิวก็ ยังไม่เก่าสักเท่าไหร่นะครับผม น่าจะหายากอยู่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผมจะเห็นแต่เป็นเหรียญพระเศียร ใหญ่นะครับ ที่จะเป็น เอ่อเอียงแล้วก็ตรงครับ ไม่ค่อยเห็นเป็นพระเศียรเล็กนะครับผม ก็เพื่อนๆคนไหนมีพระเศียรตรงนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทพศไหนก็ได้นะครับ แต่ผมขอให้เป็นพระ พระเศียรเล็กนะครับ นี่ครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มี ประมาณนี้นะครับผมครับขอบคุณมากครับผม